ใครเป็นสายเครียดชอบนอนตอนกลางวัน หรือเราอยากแค่ happy food เท่านั้นนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาบอก 5 อย่างในร้านสะดวกซื้อที่กินแล้วสุขภาพใจดี สุขภาพจิตดี และความคิดสมองไวมากๆนะคะ มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง 1. โปรตีนสร้างสุข โปรตีนจะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นซีโรโทนินนะคะ จะทำให้อารมณ์ดีขึ้นอิ่มนาน พลังงานเยอะ เราจะเลือกเป็นอกไก่นุ่ม หรือไข่ไก่ 2 ฟองก็ได้ค่ะ ยิ่งกินคู่กันยิ่งดีเลยนะคะ 2. สมองไบด้วยไขมันดี สมองเรา 60% คือไขมันค่ะ ต้องเติมโอเมก้า 3 ช่วยลดความเครียด ลองเป็นสลัดทูน่าหรือปลากระป๋องก็ได้นะคะ แต่ระวังโซเดียมด้วยนะ ถ้าไม่ไหวจริงๆ ให้หยิบ fish oil ที่เป็นวิตามินมาได้เลยค่ะ 3. ลำไส้ดีเท่ากับสุขภาพจิตดีค่ะ ลำไส้ของเราก็คือสมองส่วนที่ 2 ของเรา ที่คอยดูดซึมสารอาหารในร่างกายของเรานะคะ เราต้องได้รับน้ำตาลที่น้อยที่สุด หรือว่าอาหารที่มีประโยชน์ที่สุดค่ะ เราไปเลือกที่โซนกรีกโยเกิร์ตหรือโยเกิร์ตธรรมชาติ หรือเราจะกินกับกล้วยหอมก็ได้นะคะ ซึ่งจะได้โภชนาการที่สูงขึ้นและได้ไฟเบอร์สูงขึ้นด้วยค่ะ 4. คาร์บเชิงซ้อน คาร์บเชิงซ้อนนะคะ จะช่วยในเรื่องของการรักษาน้ำตาลในเส้นเลือดให้คงที่ได้ค่ะ ต้องนี่เลยนะคะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวกล้องที่ทานกับข้าว clean ๆได้ค่ะ จะทำให้เราไม่รู้สึกโหย ไม่หงุดหงิดง่ายด้วยนะคะ ลองไปดูกันค่ะ 5. เครื่องดื่มฮิวใจค่ะ เครื่องดื่มฮิวใจนะคะ จะช่วยในเรื่องของการผ่อนคลาย จะทำให้เราไม่ง่วงค่ะ เราจะเลือกเป็นชาเขียวแบบจืด หรือว่าเก๊กฮวยแบบที่ไม่มีน้ำตาลก็ได้นะคะ ซึ่งชาเขียวนะคะ จะช่วยในเรื่องของการผ่อนคลาย แล้วก็มีสมาธิเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ จำไว้นะคะ กินดีก็ทำให้สุขภาพจิตดีได้ค่ะ ชอบเมนูไหนที่สุด คอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าคนไหนที่มี happy food ของตัวเองลับๆนะคะ ก็สามารถที่จะมาแชร์กันได้ค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าใครมีปัญหาสุขภาพจิตสามารถที่จะโทรสายด่วน 1323 ได้ค่ะ หรือเข้ามาปรึกษาที่ศูนย์สุขภาพจิตที่ 8 ของเราได้นะคะ ในเวลาทำงานค่ะ